สวัสดีครับผม พบกับช่อง ว.25 ปิดตาพังพระกาฬนะครับ มาตามสัญญานะครับผม ก็มีหลายคนถามเข้ามาว่า เดี๋ยวนี้ตกแขวนพระอิหยังแหน่ล่ะหำว่าซั่น กะ นี่แหละครับที่แขวนอยู่ประจำก็จะมี หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ตะกรุด ของหลวงพ่อพระครูอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็มรณภาพไปแล้วล่ะ แล้วก็ กำไลแขนนะครับ ของหลวงปู่บุญมีนะครับ ตามที่ได้สัญญากันไว้ ให้มาส่องเบิ่ง พระ ปิดตาพังพระกาฬนะครับ ชัดๆเบิ่งเด้อครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญกลม ปิดตาพังพระกาฬ รุ่น สมโภชศาลหลักเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เจ้าพิธีเพิ่นก็จะเป็น ตามที่ เราได้ ศึกษากันมานะครับ คือขุนพันธ์ นะครับผม แล้วก็ ประธานเพิ่นก็จะเป็นพล ตำรวจโท สรรเพชรบ่ครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ ครับ ตัวนี้ ลักษณะเด่นของ รุ่น ปิดตาพังพระกาฬ นี่ก็จะมี ราหู8ตนนะครับ อยู่ในลักษณะวงกลมล้อมรอบกับ อักขระยันต์นะครับ ผมก็ได้มาตา โดนแล้วล่ะครับผม ตั้งแต่จตุคามยังบ่ทัน ดังที่ว่าเป็นกระแสช่วงนั้นนะครับ ก็เก็บไว้ อย่างดีนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อคูณ รุ่นรวยรวยรวย ด้านหลังเป็นพระธาตุครับ ด้านหลังเป็นพระธาตุ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ที่ผมบอกว่าบ่ชัดนะ จะเป็นนี่ครับ งามอยู่ ลักษณะเข้มอยู่ครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลัง วัดบางพระนครปฐมนะครับ แต่ผมบ่รู้ว่าเป็นรุ่นใดนะครับ บ่มีปีบอก แต่ตัวนี้รู้อยู่ว่าปี 38 นะครับ รุ่นด้านหลังพระธาตุนี่ครับ เป็นรุ่นที่กำลังเป็นกระแสอยู่ครับตอนนี้ นี่นะครับ ติดตัวผมก็จะมีหลวงปู่ทวด แล้วก็กับพญาครุฑที่ผมแขวนอยู่ประจำนะครับ แล้วก็ตะกรุดดอกนี้เป็นของหลวงพ่ออยู่บ้านครับ ตอนนี้เพิ่นมรณภาพไปแล้ว คือหลวงพ่อเพิ่นตั้งแต่บ่ทันได้ยศสัญญาบัตรหรือว่าเป็นตำแหน่งทางสงฆ์นะ เพิ่นชื่อว่าคำภาสุวรรณโนนะครับ ตอนเพิ่นได้ยศพระครูแล้วเพิ่นชื่อว่าพระครูสุวรรณกิจจานุยุตนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี 53 เฮ็ดออกมาหลังจากเพิ่นมรณภาพไปแล้ว แต่เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกๆ เลย สังเกตเบิ่งนะครับ เป็นยันต์บ่เห็นแล้ว เพราะว่าบ่ได้ใส่กรอบ แขวนติดตัวตลอดนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ คือเดี๋ยวถ้าอยากเบิ่งหลายๆ ก็กดติดตามไว้เพื่อกลับบ้านนะครับ หวิดโควิดแล้วจั่งสิไปรื้อออกมาให้เบิ่งในกล่องนะครับ คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะครับ อันนี้ก็ติดตัวอยู่ตลอดเวลาก็คือ ผ้าขาวม้าของแม่นะครับ ให้มาก็เก็บไว้ตลอด เอาไว้นอนกอดนำนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม ก็ขอลาคลิปนี้ไปด้วยรูปภาพพระสวยๆ นะครับ โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สำบายดีทุกคนครับ